กลยุทธ์รักแปลโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย อันเฉิงซีเป็นอะไรไป ดูท่าทางเขาจะทรมานมากเลยนะ ฉันควรจะเป็นห่วงเขาหน่อยไหม อ้าย ประธานอันครับ มีพัสดุส่งมาให้เนียน ชื่อ เบาๆหน่อย อ๋อ ประธานอัน คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ หมดเวลาพักกลางวันแล้ว ได้เวลาทำงานแล้วล่ะ คะ <laughs> ยังจะปากแข็งอีก ดอกไม้นกยูงเอ๋ย ดอกไม้นกยูง ตอนนี้หวั่นไหวกับฉันแล้วล่ะสิ เปลี่ยนกระจกออฟฟิศให้เป็นแบบเก็บเสียงด้วย ได้ครับ อีประธานจอมเผด็จการของผม เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และไอ้ที่เขาดูเจ็บปวดมากเมื่อกี้นั่นล่ะ ฉันเข้าใจผิดเองนะหรอ เกิดอะไรขึ้น ประธานอัน เล่อเล่อเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม เธอไปได้พัสดุนั่นมาจากไหนหรอ พัสดุของฉัน พัสดุอะไรหรอ ฉันกำลังมองแกอยู่ ใครเล่นอะไรบ้าๆ ฉันรู้ว่าพวกคุณไม่ชอบฉัน แต่ทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอ เหนียนเล่อเล่อเธอนี่มันตัวหาเรื่องจริงๆ ตอนนี้ยังจะมาถามอีกเหรอว่าใครเป็นคนทำ เธอไม่เห็นหรือไง ว่าคุณหลิงถูกพัสดุของเธอทำให้ตกใจจนตัวสั่นไปหมดแล้วนะ พูดแบบนี้ก็แสดงว่าฉันจะต้องขอบคุณคุณหลินด้วยสินะ ที่แกะพัสดุของฉันโดยพละการ โดยที่ฉันยังไม่อนุญาตอ่ะ นี่ฉันต้องชดใช้ค่าตกใจให้คุณหลินด้วยไหมล่ะ เนียนเล่อเล่อ ฉันรู้มานานแล้วว่าเธอยั่วผู้ชายไปทั่ว แถมยังมีความสัมพันธ์กับแฟนชาวบ้านมั่วซั่วอีก และไอ้พัสดุนี้มันก็ถูกส่งมาจากคนที่ต้องการแก้แค้นเธอหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมในโลกนี้ ถึงได้มีผู้หญิงไร้ยางอายอย่างเธอได้นะ หลินเว่ยเว่ย ที่นี่ก็มีแค่เธอที่ไม่ชอบฉัน คงไม่ใช่เธอเล่นเองแสดงเองหรอกใช่ไหม เธออย่ามาพูดจาเลอะเทอะ พี่เฉิงซีคะ พี่ฟังเหนียนเล่อเล่อใส่ร้ายน้องสิคะ น้องไม่ได้ เรื่องนี้ผมจะจัดการเอง พวกคุณทำงานต่อได้แล้ว ฮะ พวกผู้ชายสารเลวมีสองหน้าเหมือนกันหมดจริงๆ เมื่อกี้เพิ่งจะอ่อนโยนกับฉัน ตอนนี้กลับมาปกป้องหลินเว่ยเว่ยซะงั้น ช่างเถอะ เรื่องนี้ฉันจัดการเองได้ ฉันจะจัดการของฉันเอง ประธานอันเก็บแรงไว้ดูแลคนของคุณเถอะ รีบตรวจสอบกล้องวงจรปิด ผมต้องการรู้ว่าใครมันทำแบบนี้ ใต้จมูกผม ครับ ลายมือแบบนี้คือเขาคนนั้นหรือเปล่า?